มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิณฑ์ถึงกับท้อใจแล้ว ล่าสุดทัวร์ลงหนักค่ะ ท็อปหรือว่าบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะคะ พร้อมด้วยอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูเกือบ 80 คน จากชาวบ้านที่ขอความร่วมมือนะคะ เพราะว่าทนพิษเศรษฐกิจไม่ไหวทำให้ไม่มีพื้นที่ในการทำมาหากิน กุ้งในบ่อยกบ่อ เพราะว่าไม่มีแพไหนนะคะ เปิดรับซื้อเลยจนเครียดไม่รู้จะทำอย่างไรดี จนมีคนมาบอกนะคะว่าพี่ท็อปจะมาจับกุ้งช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ข้างเคียง ซึ่งรีบไปขอความช่วยเหลือเพราะว่าหากจะยื้อต่อไปคงไม่ไหว โดยเฉพาะค่าอาหาร ค่าไฟ ค่าน้ำมัน ที่ต้องใช้เลี้ยงกุ้งค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้วิทย์บ่อเมื่อไหร่ โดยตกลงขายยกบ่อทั้ง2บ่อในราคา 140 บาทต่อกิโล วันนี้ใช้เวลาเกือบ 3 ชั่วโมงค่ะ ล่าสุดไม่วายเกิดดราม่าตามมาจนได้นะคะ เพราะว่ามีชาวโซเชียลบางกลุ่มนะคะ ไม่เห็นด้วยแล้วก็เรียกร้องให้ทั้งคู่ ช่วยเหลือให้ได้ทั่วถึงในหลายพื้นที่ค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่เดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือ บางก็เข้ามาคอมเมนต์แซะเรื่องของราคาขาย ว่าทำไมไม่ขายราคาเท่าต้นทุน ซึ่งงานนี้เรียกว่าดราม่าหลายเรื่องค่ะ แต่หนีไม่พ้นนะคะ และทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย เพราะว่าทีมงานที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือไม่มีใครสวมใส่หน้ากากอนามัยเลยแม้แต่คนเดียว จึงทำให้ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยและเข้ามาตำหนิจำนวนมากค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับชาวไทยทุกคน ฝ่าฟันพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน และอย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ